ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวภาษาบาลีโดยคุณกัลยาณิพัชรพรเชนบ้านหม้อ กล่าวภาษาไทยโดยคุณ สมหวังเสมอใจ
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคะเหตวาจะ
ปะฏิคคะเหตวาจะ
อิมินาทุสเสนะ
อิมินาทุสเสนะ
กะฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกางกฐิน
จงกางกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ